สวัสดีครับ อาจารย์ครับ เกิดอะไรขึ้นกับไดกิ้นครับ
ดีค่ะ
ดูเหมือนจะเป็นเครื่องทำความเย็นแต่มันกลายเป็นเรื่องร้อนซะแล้วเนี่ยอาจารย์
<laughs> คือเรื่องนี้มันเป็นกรณีพิพาทระหว่างบริษัท
ครับ
กับสหภาพแรงงาน นะคะ ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ นะคะข้อเรียกร้อง ของสหภาพแรงงาน
อืม
ซึ่งสหภาพแรงงานเขาก็ออกมาโพสต์ว่า คนนอก ไม่รู้สายสนกลใน
อือฮึ
อย่าวิพากษ์วิจารณ์พวกเขา
อ่าครับ
นะคะ พี่ก็จะไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์เขา แต่ตอนนี้มันจบแล้ว
ครับ
เพราะทางบริษัทก็คือ เลิกจ้าง
อืม
หยุดงานเลิกจ้าง ทีนี้ ไม่วิพากษ์วิจารณ์พวกเขาที่ทำแต่อยากจะพูดถึงสถานการณ์
ครับ
เศรษฐกิจที่เป็นเช่นนี้ การที่พนักงานทั้งหลาย ยังได้งานทำอยู่ โดยไม่ถูกปลด ต้อง ต้องว่ามันเป็นเรื่องที่โชคดีไหม
ดีมาก <laughs> ใช้คำนี้ได้เลยนะ
เพราะหลายบริษัทเขาปลดคนงานนะ
ใช่ใช่ใช่
เพื่อจะลดค่าใช้จ่ายเขาปลดคนงาน
เยอะเลย อืม
ใช่ไหมครับ และบางที่บางแห่งเขาไม่ปลดเขาทำไมคะ เขาจ่ายเงินเดือนไม่ครบค่ะ
อ่าครับ
เขาจะมีการลดเงินเดือน สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ฐานเงินเดือน
อืม
อ่ะอย่างเช่นโรงเรียนที่เขาปิดไป
อ่าใช่
ครูไม่รับเงินเดือนขึ้นหกปี
อืมครับ
ผู้บริหารไม่รับเงินเดือน เพราะสภาพคล่องเขาไม่ไหวแล้ว
อืม
ทีนี้การที่เขาได้โบนัส พี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่ดีธรรมดาดีมากๆ
ดีมากๆอืม
ถูกปลด ไม่ถูกลดเงินเดือน ยังแถมได้โบนัส และไม่น้อยนะคะ
โห
หลายเดือน
คำนวณตัวเลขแล้วใช่อาจารย์
แต่ คนงานอยากได้มากกว่าจำนวน
อืม
ที่ให้ แล้วนอกจากโบนัสยังมีเงินแถมอีกนะ
ครับ
ซึ่งจำนวนเงินแถมที่ได้คนงานก็อยากได้มากกว่านั้น
ครับ
แล้วก็มีเรื่อง ที่ว่าใครทำงานมาสิบปีด้วยความขยัน ไม่มีการขาดลามาสายนอกจากลาพักร้อน
อืม
จะต้องได้ทอง
อ่า
สามบาท
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย ทางสภาพเขาบอกว่าเขาไม่ได้เรียกร้องนะ อันนี้เป็นสิ่งที่เขียนไว้ ในสัญญาของการรับพวกเขาเข้าทำงาน
ครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องจริง
อืม
ความผิดของบริษัทคืออะไรรู้ไหมคะ ก่อนจะถึงวันที่จะประกาศว่าไม่ให้แล้วเนี่ย ทำไมไม่แจ้งก่อนว่าไอ้ระเบียบดังกล่าวนั้นจะยกเลิก
อืม
ไม่สามารถดำเนินการต่อได้แล้วก็ให้เหตุผล ต้องในทฤษฎีการสื่อสารและการบริการเขาจะบอกว่าอะไรรู้ไหม
ครับ
การไม่แจ้งเรื่องดีให้ลูกค้าไม่เป็นความเสียหาย
อ๋อ
แต่การไม่แจ้งเรื่องร้ายให้ลูกค้าทราบ
อืม
และลูกค้ามาทราบภายหลัง อันนั้นเป็นเรื่องร้ายมาก
อืมครับ
ต้องถ้าเกิดอู่รถนัดให้ต้องไปรับรถสี่โมง แต่ว่าไม่มันไม่เสร็จมันจะเสร็จหกโมง เขาต้องแจ้งให้ต้องทราบก่อนที่ต้องจะออกไปที่อู่
อ๋อ แจ้งประมาณที่ที่ใช่
ไม่ใช่ต้องไปถึงที่อู่แล้วพอเจอหน้าต้องปั๊บโอ้โทษทีคุณต้อง มันเสร็จไม่ทัน ลืมโทรไปบอกเอา
เสียอารมณ์ <chuckles>
ถ้าต้องยังอยู่ที่ออฟฟิศต้องยังทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ต้องออกมาแล้วต้องไปนั่งรอสองชั่วโมงที่อู่ต้องทำอะไรได้อะ
อืมไม่ได้อืม
เวลาสองชั่วโมงนั้นสูญเปล่าเลย
ครับ
ดังนั้นเมื่อราคาทองขึ้นเป็นหลักหมื่นจนหกหมื่นจำนวนคนที่จะได้ทองสามบาทมีเพิ่มขึ้น
อืม
ทางบริษัทนั้นแบกไม่ไหวก็ไม่ควรจะรอจนถึงสิ้นปี
อ่า
ทันทีที่ราคาทองขึ้นขนาดนี้ต้องการเปลี่ยนสัญญาจ้างยกเลิกเรื่องทองสามบาทนี้ก็บอกเขาไปสิไม่เอาแล้วนะราคาทองแพงมากเพิ่มขึ้นกี่เท่าตัว
อืม ครับ อืม
นะคะแล้วจำนวนคนที่รับเพิ่มขึ้นไหมล่ะ
อืม
สมมติว่าปีนี้ห้าสิบคนปีต่อไปอาจจะเป็นห้าสิบแปดคน
ครับ
ปีต่อไปจะเป็นหกสิบสี่คนปีต่อไปจะเป็นหกสิบแปดคนราคาทองก็แพงขึ้นจำนวนคนที่รับก็เยอะขึ้น
ใช่
บริษัทไม่สามารถจะแบกไหวแจ้งให้ทราบก่อนจะถึงวันนี้
อืม
มาแจ้งอีกตอนที่เขามีความคาดหวังมาเรื่อยๆจนถึงสิ้นปีแล้วไม่ได้อันนี้มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ตกใจและไม่พอใจ
<chuckles>
ใช่ไหมคะ แต่ถ้าอธิบายมันก็เป็นที่เข้าใจนะโต
ครับ
จำนวนคนจะรับก็เยอะขึ้นราคาทองก็แพงขึ้น ก็ต้องเป็นที่เข้าใจกัน เจรจากันตั้งสิบครั้งอ่ะ
อืม
ต้องตามข่าวต้องรู้ไหมมันติดอยู่ที่ตรงไหน
ตรงไหนอาจารย์
ทองสามบาทนี่ไง คือไอ้จำนวนโบนัส จากเท่านี้เดือนเป็นเท่านี้เดือนเนี่ยพี่ว่าบริษัทเขารับได้
อืม
จากเงินสดหมื่นสองเป็นสองหมื่นสี่พี่ว่าเขาก็รับได้
ครับ
แต่ไอ้ทองสามบาทสำหรับคนที่ทำงานสิบปีโดยไม่ลาเนี่ย พี่ว่าตรงนี้มันเป็นมูลค่ามหาศาลและจำนวนคนมันก็เยอะขึ้น
ประมาณแสนแปดต่อคนนะอาจารย์คนละแสนแปด
ใช่ แล้วมีกี่คนล่ะ
มันมีสิบปีเพิ่มขึ้นเรื่อย
แต่ทีนี้คนงานเขาบอกว่าอย่างนี้
ๆครับ
เขาบอกบริษัทกำไรมากกว่าปีที่แล้ว
อืม
และสภาพคล่องก็ดี
อืม
ถ้าใครเป็นผู้ประกอบการจะรู้นะ เราต้องเก็บกำไรเอาไว้ เป็นกำไรสะสม
ครับ
เอาไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน เอาอย่างเช่นน้ำท่วมเนี่ยใช่ฉุกเฉินไหม
อ่าใช่
ถ้าบริษัทไม่เก็บกำไรสะสมไว้เลย จะเอาอะไร มาแก้ไขปัญหาน้ำท่วมครั้งนี้
อืม
ตึกถล่ม แผ่นดินไหว ไฟไหม้ อุทกภัย ก่อการร้าย สิ่งเหล่านี้ต้องมีใครคาดการณ์ได้บ้างมันจะเกิดเมื่อไหร่อย่างไร
ไม่มีอืม
แต่มันก็ต้องมีเงินสำรองเอาไว้ เพื่อกรณีฉุกเฉินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะพี่บอกได้เลย ตอนนี้รัฐบาลกำลังหิวเงินนะคะ เร่งรัดประสิทธิภาพการทำงานของสรรพากรค่ะ
อ่า
สรรพากรก็จะเริ่มตรวจสอบแบบแรนดอม
ครับ
แล้วถ้าเกิดใครแจ็คพอตโดนแรนดอมเข้า ถูกเรียกเก็บภาษีย้อนหลัง
อืม
เป็นจำนวนเท่านั้นเท่านี้ ถ้าบริษัทโดนยี่สิบล้านสามสิบล้าน มันไม่น้อยนะโต้ง
อืมใช่
เมื่อสามปีที่แล้วพี่ก็โดน คือพี่มีรายได้จากการเป็นที่ปรึกษา เกินกว่าล้านแปด
ครับ
พี่จะต้องจดแวต
อ๋อ
แต่พี่ไม่รู้ รายได้ที่ได้จากที่ปรึกษาพี่ไม่ได้เก็บซ่อนพี่ก็รายงาน แต่เวลาพี่ไปเสียภาษีเจ้าหน้าที่ไม่เห็นทักท้วงเลยว่า เฮ้ย มีเงินเดือนจากที่ปรึกษาเกินกว่านั้นแปดอาจารย์ต้องจดแวตนะ ไม่ท้วงอ่ะ ปล่อยให้พี่ไม่จ่ายแวตมาเป็นเวลาห้าปี แล้วก็มาคิดว่าห้าปีพี่ค้างภาษีแวตเท่าไหร่ แล้วก็ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ดีนะเขายังยอมรับผิดที่เขาไม่ท้วงเวลาพี่ไม่ได้จดแวต เขาจึงยกเว้นค่าปรับ แต่ที่ค้างต้องจ่าย ดอกเบี้ยต้องจ่าย และพี่ต้องจ่ายเงินต้นทันที ให้ผ่อนดอกเบี้ยได้ ต้องพี่โดนไปล้านสาม มันคือเงินที่มาแบบฉุกเฉินเลยนะ เงินที่เราเตรียมไว้เพื่อจะไปใช้ตรงนู้นตรงนี้เนี่ย มันถูกรวบรวมเอามาตรงนี้ นี่มันแค่บุคคลธรรมดานะ แล้วบริษัทใหญ่ๆที่มีรายได้ปีหนึ่งเป็นพันล้านเนี่ย ต้องคิดว่าถ้าเขาโดนภาษีห้าปี เขาจะโดนเท่าไหร่ เออ จะไม่ให้เขาเก็บเงินฉุกเฉินไว้บ้างเลยเหรอ กำไรเท่าไหร่ต้องเอามาแจกให้หมดกันเหรอ พี่ถึงบอกพี่ไม่วิพากษ์วิจารณ์เขา แต่พี่อยากจะเล่าสถานการณ์ว่า ยามที่เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ คุณมีงานทำ ไม่ถูกปลด และไม่ถูกลดเงินเดือน ถือว่าคุณโชคดีแล้ว
ครับ
เจรจากันสิบครั้ง ตกลงกันไม่ได้ วุ่นวายอยู่กับไอ้ทอง สามบาทเนี่ย จนในที่สุด บริษัทตัดสินใจว่า ถ้างั้นก็หยุดไม่ต้องทำงาน เลิกจ้าง
อืม
หาคนงานใหม่ไม่ยากหรอกในเวลาเนี่ย ผู้คนตกงานถูกปลดออกจากบริษัทกขคงไม่รู้เป็นจำนวนเท่าไหร่ ประกาศไปเชื่อว่าวันเดียวก็ได้เต็มตามจำนวนที่ต้องการหาตรงว่าไหมล่ะ
เดี๋ยวก็มา ใช่ <chuckles>
เออทีนี้ก็มีคนบางคน เขาตัดสินใจจะยอมรับ
ครับ
ตามที่บริษัท ยอมจ่าย ขอกลับเข้าไปทำงาน
อืม
ตอนนี้พี่เอาใจช่วย
ฮะ
ขอให้บริษัทช่วยรับกลับเข้าไปทำงานด้วย อย่าไปถือโทษโกรธพวกเขา ที่ร่วมต่อต้านบริษัท เพราะมันเป็นเรื่องของสหภาพแรงงาน
ครับ
และเมื่อเขาเป็นสมาชิกเขาก็ทำตาม แต่เมื่อมันเป็นแบบนี้แล้ว แล้วพวกเขาก็ยอมรับสภาพแล้ว ขอกลับเข้ามาทำงาน อย่าหยุดงาน อย่าเลิกจ้าง ส่วนจะให้กี่เดือนให้เท่าไหร่อย่างไร เขารับได้
<chuckles>
ทองสามบงสามบาทอะไรนั่นก็ไม่เอา แต่ตอนนี้เป็นบทเรียนสำหรับทุกบริษัทนะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขสัญญาอะไร
ครับ
แจ้งให้ทราบทันทีที่มีการเปลี่ยนแปลง
อืม ๆ
อย่ารอจนถึงวันที่จะจ่ายโบนัส อย่ารอถึงวันที่ต้องให้รางวัล
ครับ
แล้วปรากฏว่าโบนัสไม่เป็นไปตามที่เขาคาดหวัง รางวัลที่เขาคาดหวังว่าจะได้ แต่เขาไม่ได้
อืม
มันก็จะเกิดเรื่องอย่างที่เราเห็นนี่แหละ
<chuckles>
แต่ตอนนี้บริษัทก็ตัดสินใจเฉียบขาดมาก
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็โอเคหยุด ไม่ต้องทำงาน เลิกจ้าง แต่ก็ยังดีที่มีคนมีความรู้สึกว่า โอ้ไม่เอาละ ไอ้เลิกจ้างนี่ไม่ดีแน่ๆ ขอกลับเข้าไปทำงาน
อืม
บริษัทจะให้กี่เดือนก็รับเท่านั้น จะให้เงินสดเท่าไหร่ก็รับเท่านั้น
ซึ่งเยอะแล้วนะอาจารย์
ทองสามบาทจะได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้รับกลับเข้าไปทำงานกันแล้วกัน
อา อันนี้ดีกว่า อืม
หลายคนน่ะ อายุสี่สิบแล้วอะ
ครับ
ต้องคิดว่าตอนตกงานตอนอายุสี่สิบเนี่ย มันจะเป็นยังไง
โอ้ย หางานใหญ่ยากครับ
ไปหางานทำใหม่มันไม่ง่ายหรอกนะ
อืม ใช่
เพราะคนเงินคนอายุสี่สิบเนี่ยมันก็มีประสบการณ์ แล้วถ้าเกิดคิดค่าประสบการณ์ปีละเท่านั้นเท่านี้ คูณจำนวนปีที่ทำงานไปสิบปีสิบห้าปี เงินเดือนจะต้องได้เท่าไหร่
ครับ
ใครจะกล้ารับ แล้วไม้แก่ก็ดัดยากเลย
อืม
การรับคนแก่เข้ามาทำงานแล้วจะสอน ว่าทำงานต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ต้องคิดว่าสอนง่ายเหรอ
โอ้ ยากจะตาย
ในการที่จะรับเข้าไป
ครับ
ดังนั้นพี่ว่าคนที่ตัดสินใจว่าจะกลับเข้าไปหาบริษัท และบอกว่าขอให้รับทำงานเถอะ จะให้เท่าไหร่ยังไง ก็ยินดีรับได้
อืม
น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในตอนนี้สำหรับคนงานและสำหรับบริษัทนะคะ
ครับ
แล้วอันนี้ก็น่าจะเป็นบทเรียนสำหรับพนักงานและสหภาพต่างๆทั้งหลาย ที่จะเรียกร้องอะไร โดยที่ไม่คิดถึงสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจของประเทศที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ